เอาอีกแล้วครับ เล่นจนโซ่ขาดครับ ดู ดูทองคูณ ขาดได้ไงเนี่ย โซ่ขาดเลยนะคะ ไม่ได้หลุดนะคะ อันนี้เป็นขาดเลยเล่นจนขาดนะคะ แล้วก็เศร้าด้วยนะคะ ทองคูณวันนี้
มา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 
เมื่อคืนก็ไม่ยอมนอนนะคะ
เดี๋ยว
ไม่น่าบอกเขาเร็วเลย
มาเร็วมามาเร็ว
ไม่ยอมนอนเมื่อคืน แล้วก็ ไหนพี่เต้ยขาดตรงไหน
ตัวยูหาย
ตัวยูหายอีกแล้วแล้วก็
ตัวยูขาดจะขาดแล้วนี่
อ๋อ มันจะขาดแล้วนะคะ ตรงนี้
มาเร็วมาเร็ว
เล่นจนจะขาดเลยนะคะ
มาคุณมา
อยากไปด้วยบอก บอกแม่บะ หลุดแล้วก็วิ่งไปหาป้าแพรอีกแล้วนะคะวิ่งไปตรงนั้นดีนะคะ
มาคุณมาเร็วมามามาคุณมา
ที่ ยังไม่ได้ไป เรากำลังจะเตรียมตัวออกไปนะคะ แต่ว่าเห็นทองคูณก่อน
มาเร็วมามาคุณมา
สงสัยอยากไปด้วยนะคะ
เร็ว มาถอยมา
วิ่ง
มาเลยมามาเลยมา
วิ่งไปทั้งโซ่เลยนะคะ อืม เดี๋ยวไปแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับมาไปสองสามวันเอง อยู่กับพี่เต้ยไปก่อน ขำมากนะคะ ถ้าอยากให้พี่ๆเห็นตอน น้องวิ่งไปหาป้าแพรนะคะ วิ่งแบบหน้าตั้งไปเลยนะคะ อืม เรียบร้อยแล้วนะพี่เต้ย เอาตัวยูใหม่มาขันแล้วนะคะ อืม เดี๋ยวนี้เก่งนะ รู้จักปลดโซ่เองได้ด้วย อันนี้ไม่ได้ปลดนะคะ โซ่ขาดค่ะ เล่นจนขาด น้องคุณจะจำจากป้าแพรนะคะ จำแบบว่า ป้าแพรชอบดึงโซ่ขึ้นอะไรเนี่ย เล่นโซ่ แล้วทองคูณก็ทำตาม แล้วมันก็ได้ผลนะคะ หลังๆเขาก็เริ่มทำอีก ทำเรื่อยๆ เนี่ยค่ะ ยกขายก อืม อืม มันจะเดินอย่างนี้ให้โซ่มันหลุดออกนะคะ เราต้องไปซื้อใหม่ละ เพราะว่า ยิ่งถ้าไม่มีคนอยู่บ้านยิ่งน่าเป็นห่วงนะคะ ดู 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 เราจะไปแล้วนะคะ เดี๋ยวทองคูณก็จะไปส่งพวกเราเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวรอ เก็บของขึ้นรถเรียบร้อยนะคะ อย่าดึงแรงลูก นี่นะคะ จะพยายามออกอีก จะดึง จะดึงโซ่ให้ขาดเหมือนเมื่อกี้นะคะ แต่ว่า เริ่มดื้อแล้วนะคะ เริ่มมีพฤติกรรมแปลกๆเพิ่มขึ้นทุกวันแล้วนะคะ สงสัยไม่อยากโดนผูกโซ่เหมือนอันนี้นะคะ อยากเป็นเหมือนน้องชบาแก้วนะคะ สงสัยต้องส่งไปอยู่ที่ภูวัวละ ไปภูวัวด้วยเลยไหมเนี่ย ขึ้นรถเลย สงสัยเต็มรถนะคะ ขนไปไม่ได้ หนักเกิน คุณแม่ไม่ไว้ใจนะคะ ไปหามาอีกค่ะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ เพราะว่าจะไม่อยู่แล้ว
เอาตัวยูออกตัวนี้คันใดเอาใดก็ออกดึง
ไหนนะ
เออ
ออกบ่ได้
โอ้ใดก็มาสอนกัน
วางไปก่อน
เอาตัวยูใหญ่มา
คอยไปหาซื้อแต่เล็กมาหาซื้อเอง
เดี๋ยว รวมพลังกันก่อนนะคะแม่กับลูก
ต่อไปซื้อเอง เปลี่ยนเอง ใส่ใส่เพื่อแล้วก็มันขาดอีกไม่ขาดแล้วตรงนี้
เป็นเอาไว้ถ้าไปผูกเวลาลาม
ทองคูณงง ทำอะไรวะ ทำอะไรอ่ะ
ไม่จะออกได้
เดี๋ยวค่อยออกมาแล้วก็
ทำอะไรกัน ไม่ ไม่ต้องมัดแน่น ทองคูณบอก
มันแน่นๆเอ้ย
เบิ้งอันนั้นบอใส่ตัวนี้ลูกบิด
เบื่อจริงๆเลยเนาะ ทองคูณ
เออใส่นี่ก็เขาเอาเลยมาตัดออกนี่ตัดตัวนี้ออกนี่
จำไว้
ตัดตัวยูออกเลยก็ได้
นิ่งเลยนะคะ รู้ว่าจะโดน ขันไม่แบบแน่นๆนะคะ
ใส่สองอัน
เออมาไปบอกไว้ก่อนเลยแม่นี่ไหมออกมาได้เลย
แม่เบิ้งยาวขึ้นบ่
สเมียพอดี
เอาตัวนี้ก็กิ้วเลย
แต่เราเบิ้ลเบียร์เบิ้ลแหละ
เดี๋ยวจะต้อง
เบิ้ลไว้นะ
มันจะขาดแล้วนะคะ
บ่
คือแบบนี้มาตัดใส่ตัดไฟตัดเราเบิ้ลเลย
มันไม่ได้หลุดนะคะ มันขาดเลย
เผาใส่
จะไป
ถอย
เอาคุณมา
อีกแล้ว
มา
มาคุณมา มาเลยมา
ถอย
มา
ถอยเร็วๆเร็วๆ
ถอยมา ถอยมา
อืม
มาคุณมาได้มามามาได้มา มา
นี่มันจะบอกกึ่งกันพุ่นเรียนได้เยอะ
เออคอยเยี่ยมคอยเยี่ยมไปอยู่นี่
สงสัยวันนี้ง่วงนอนนะคะ
บอนี่มันสาร
เมื่อคืนก็ไม่ยอมนอน
เธอหนาเธอคอยเธอหนา
นี่มันกิ้วแล้วนี่นี่
เออเธอหนา
โอ้ยนี่มัดไปจังสี่นี่นี่นี่
เถียงกันนะคะ
เอาตัวอยู่ไหมนี่ใส่จังสี่นี่
ก็อย่าลืมนะคะ ฝากติดตามช่องพลายทองคูณด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทองคูณครอบครัวพลายทองคูณนะคะ
ใส่วงมาใส่นี่นี่
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์
เอาคุณเอา
กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตาม
บอกกับหนูด้วย
เออใส่ไหมน่ะ
ครอบครัวพลายทองคูณนะคะ
ก็ตัดออก
แล้วก็ช่องพลายทองคูณนะคะ
เอ๊ะ มามา
ใส่นั่นแหละ
อืม เศร้าเลยวันนี้เศร้า
ยิงถอย
เดี๋ยวซื้อกล้วยมาฝากเยอะๆเลย
เอาเลยมาตัดออกเลยนี่
อืม
ได้เลยเลยจังบาทตัดออก